Free from the handcuffs, broke past the chains. The answer's always very clear when the guilty is to blame. I'm moving mountains, oh, can't you see? I won't stop till you surrender. I won't stop until I'm free. The past, it will find you, unveil your face of shame, haunting and reminding that the truth remains.
ครับสวัสดีครับผมอูหนุ่ยเปิดสุพรรณนะครับผมก็เป็นผู้ชนะในรายการ Isuzu Race Spirit ครับ ก็ในวันที่ผมแข่งในสนามสุดท้ายในสนามที่ 5 ก็ มี 4 รุ่นครับที่จัดขึ้นมาเป็นรุ่นตั้งแต่แรกก็เป็นโบเดิม แล้วก็เป็น F5 Pro เก็บคะแนนสะสมมาตั้งแต่สนาม 1 มายันสนาม 5 ก็เป็นรุ่นเสริมอีก 2 รุ่นก็เป็นรุ่นเฟรมกับ โบใหญ่ Pro Modify ก็คือเรียกกันง่ายๆก็โบใหญ่เกซิ่งครับ ก็ที่ผมได้คืนนั้นก็มีโบเดิม Standard ก็เก็บคะแนนมาตั้งแต่สนามแรกก็จนมาสนามสุดท้ายก็ได้แชมป์ งาน Isuzu แล้วก็เป็นรุ่น F5 Pro ครับอีกคันหนึ่งก็ได้ครับคะแนนก็อยู่อันดับ1ครับ แล้วก็รุ่นที่เพิ่มเป็นรุ่นพิเศษรุ่นที่ 3 ก็เป็นโบใหญ่ Pro Modify รุ่นโบใหญ่เกซิ่งก็ได้อีกหนึ่งรุ่นครับ ก็มีรุ่นที่ 4 ก็เป็นเฟรมคันนี้ครับที่เห็นครับก็คืนนั้นก็วิ่ง run แรกก็รถมันยังไม่ตรงเพราะรถมันเพิ่งเสร็จใหม่ด้วยครับเสร็จอาทิตย์เดียวแล้วก็วิ่งเลยยังแบบความพร้อมอาจจะไม่พร้อมครับ run 2ก็ฝนตกก่อนครับก็เลยไม่ได้วิ่ง run 2ครับก็ได้แค่นี้ก็ผมก็ แบบ อย่างที่คาดหวังแล้วครับถือว่าประสบความสำเร็จก็ได้เยอะครับ ผมเตรียมรถคันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมากก็เก็บรายละเอียดเพราะรถเป็นรถลูกค้าอยู่ทางใต้ด้วยกับการ service อะไรก็จะน้อยหน่อยครับพอถึงใกล้งานแข่งทิ้งก็โทรตามลูกค้ามาถึงก่อนวันแข่งก็ประมาณวันสองวันนี้ครับก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับก็วิ่งพอมันก็วิ่งดีอยู่ในระดับหนึ่งก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรตั้งแต่สนามแรกยันสนามสุดท้ายนี้ก็เก็บรายละเอียดส่วนที่สึกหรอดูเกียร์ดูคลัตช์อะไรพวกนี้ครับก่อนแข่งทุกสนามก็ไปแข่งแต่ละสนามก็ ผิดพลาดน้อยครับก็ได้เก็บคะแนนก็มาได้อันดับหนึ่งครับก็วิ่งสนามแรกก็ทำเวลาได้อยู่ 12.1 12.0 ครับ ก็ได้ที่ 1 ในสนาม 1 แล้วก็สนาม 2 ก็เวลาพัฒนามาดีขึ้นนิดหน่อยก็วิ่งดีสุด 11.9 ครับ 11.9 แล้วก็สนาม 3 ก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ ก็ลงมา 11.8 ครับ สนาม 4 ก็ 11.7 ครับ แล้วก็ยืนอยู่ที่ 11.7 เลยครับ 11.7 11.8 ยันสนาม 5 ครับ ก็ F55 Pro ก็เป็นรถที่อยู่อู่ตลอดคันนี้ครับ เวลาถึงรายการแข่งก็ไปแข่ง แต่รถไม่ได้แข่งก็จะอยู่อู่ตลอดก็ดูแลรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยคันนี้ครับ ก็ก่อนไปวิ่งผมก็เก็บรายละเอียดดูเช็คเกียร์เหมือนเดิมครับ เพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดา เราก็ส่วนสำคัญก็คือเกียร์ชอบมีปัญหาแตกหรือว่าเข้ายากอะไรเงี้ยครับ พวกเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมตั้งแต่สนาม 1 ยันสนามสุดท้าย เพียงแค่องค์ประกอบรอบนอกครับ ก็สนาม 1 ผมก็ทำเวลาดีสุดอยู่ที่ 10.5 ครับ สนาม 1 ก็มีปัญหานิดหน่อยครับท่ออินเตอร์หลุดเลยได้ที่ 2 ครับ คะแนนก็อยู่อันดับ 2 อยู่ครับ แล้วพอสนาม 2 ก็เก็บรายละเอียดที่ว่าจุดด้อยของเราที่ว่าท่ออินเตอร์พวกเกียร์พวกคลัตช์พวกนี้ ก็มาได้ที่ 1 เวลาเร็วสุดก็ 10.4 ครับ สนาม 3 ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ วิ่งมาอยู่ที่ 10.3 ครับ รถก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร เก็บรายละเอียดพวกน้ำหนักเพราะรถมันเป็นรถ all new น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะครับไล่น้ำหนักให้เบาขึ้นหน่อย แล้วก็ช่วงล่างเซตช่วงล่าง ก็เร็วสุดอยู่ที่ 10.3 ครับ ตอนนี้ก็ยืนพื้นอยู่ที่ 10.3 ตลอดเลยยันสนาม 5 ครับตัวใหญ่ก็ รุ่นเกียร์ซิ่งผมคันนี้ก็รถมันวิ่งอยู่ในเกียร์บ้านตลอดครับ แล้วพอถึงรายการ Isuzu ก็เขาจัดมาเป็นรุ่น Pro Modify โบใหญ่เกียร์ซิ่ง ผมก็เลยจับเปลี่ยนเกียร์ จากเกียร์บ้านเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ซิ่ง ผมก็ทำการซ้อมเช็ครายละเอียดรถ วันซ้อมก็วิ่งอยู่ที่ 8.7 ครับ แล้วก็วันจริงที่ผมวิ่งไป 8.9 แล้วก็พื้นมันชื้นนิดหน่อยว่าฝนมันตกก่อนครับ ก็ทำเวลาได้ดีสุดนะครับ ได้ที่ 1 รุ่นนี้ด้วยครับ ก็วันนั้นผมได้ทั้งหมด 3 แชมป์ครับ ได้เงินรางวัลมา 300,000 นะครับ ที่ 1 300,000 ก็ มีรุ่นโบเดิม F5 Pro แล้วก็โบใหญ่เกียร์ซิ่งครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เป็นรายการที่น่าวิ่งมากครับ วิ่งทีไรก็แบบไม่เคยมีปัญหาอะไร การตรวจสภาพละเอียดชั่งน้ำหนักตรวจสภาพครบกรรมการอะไรดีครับ คนดูผู้ชมอะไรก็เยอะครับ ปีหน้าก็ ฝากติดตามด้วยครับ ผมไปวิ่งแน่นอนรายการ Isuzu Race Spirit นะครับครับฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทีมผมก็ ทุกสปอนเซอร์ครับที่ว่ามาช่วยผมทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ ก็ขอบคุณมากนะครับ
Free from the handcuffs, past the chains. The answers are always very clear.
Is the flame. I'm moving mountains, oh can't you see? I won't stop till you surrender. I won't stop until I'm free. The past it will find you, unveil your face of shame, haunting and reminding the truth remains. Watch it all fall down around you now. Was it ever really worth it? Having your kingdom crumble to the ground because you never had the courage.